โอ้โห มากันไวมาก เหมือนเราเมื่อกี้เราลองนับดูนะ มันกี่วิวะ ประมาณเกือบเจ็ดวิอะ เข้ามากันไวมาก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่ง อ่า เมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะไปเปลี่ยนท่า ท่าโพส เออเสียงเบาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมปรับแป๊บนึง โอเค เราลืมปรับ อ่า เป็นไงบ้างครับ เสียงโอเคหรือเปล่า เออ ผมลืม ผมลืมแอด เดี๋ยวก่อน ผมลืมแอดเลย เอาล่ะ ใครจะเป็นผู้โชคร้ายในการโดนลบ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เพิ่งเข้ามา อ้าว อ้าวอะไรครับคุณมังกี้ เดี๋ยวนะ อ่า ผมต้องแอดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คน โอเค ผู้โชคร้ายจะเป็นใคร จะลบใครดีวะเนี่ย <laughs> งั้นลบพี่มีนก่อนแล้วกัน อ่า อ่ะ สุ่มแล้วกัน อ่ะ คนนี้ เอ๊ะ อีกคนนึงกัน อืม ลบใครดีวะเนี่ย เลือกยากมากเลยอ่ะ คนนี้ใครอ่ะ ไม่ออนเจ็ดวัน อ่ะ เหลืออีกสองคน อืม อ่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นว่าออนแล้ว แต่เหมือนเคยท้ามา บูชายันกันให้สดๆเลย ใครอ่ะ ขอโทษแล้วกันนะครับ มา แอดสี่คนก่อน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวขอแอด คนที่เขาแปะ เอฟ ซี ก่อนนะครับ คนนี้เขาขอโปเกรัสอะ เกี่ยวไหมเนี่ย หนึ่งห้าหกสี่สามสามแปดสี่ เก้าหกห้าหนึ่ง โอเค ศูนย์สี่สี่เจ็ดเก้าแปดห้าหก สามสองสามเก้า เหมือนเห็นคนออนรัวๆเลย <laughs> เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง แปดศูนย์ เอ้ย หกสี่ โอเค วางช่องหนึ่งเผื่อไว้ก่อน สวัสดีครับ พี่ครับผมเจอมิวแทงไชนี่ ตีทิ้งเลยครับ มัน ไอ วี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปีใหม่นี้ พ่อจะไปไหน พ่อผมหรือผม ยังไง ถ้าสายฟ้าก็ห้ามส่งนะจ๊ะ <laughs> โอเค ไอออนก่อน วันนี้จัดทีมมาพร้อมเลยครับ คิดว่าคงไม่มีอะไรพลาดนะ มารอบแรก ขอมันติก่อน เห็นคนชอบมันติมากเลย กำลังเวลตัวใหม่อยู่ โอเค ถึงขั้นห้ามส่งกันเลยหรือ <laughs> ไม่เตือนไว้ก่อนไง แต่จริงๆผมใส่มาแค่ เอ่อ ทีมหนึ่งมั้ง ที่ ที่มี ที่มีโทริทูดอนอะ ดูใน ดูในมือถือนี่จอเล็กเกิน อืม เหลือให้แอดหรือเปล่า เหลือครับ เหลือ เหลือ เหลือช่องหนึ่งครับ อ่ะทิ้ง เอฟ ซี มาแล้วครับ เหลือ ตอนนี้เหลือ เหลืออันหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีปิงแล้ว อ้าว เอาปิงไปไหนอ่ะ ไม่ตีมันเป็นใช้นี่ตัวแรก โอเค สร้างความทรงจำ อ่ะ คนแรก คนสอง คนสาม โอ้ ไวมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะท้ากลับไปนะครับ เฮ้ย เราลืมเปลี่ยนท่าเลยอะ ว่า ว่าจะเปลี่ยนท่าโพส อ่ะ ผมท้าไปแล้วครับ โอเค อยากเล่นด้วย โอเค เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวผมแอดไปนะครับ พี่ครับ เลิกสามทุ่มครึ่งคงจะไม่เหมือนคราวที่แล้ว คราวที่แล้วมันเลยมานิดนึงเอง เนอะ <laughs> ปกติรอบแรกเขาไม่ค่อยเล่นกันครับ มันนาน อืม ลองตัวใหม่ ลองตัวใหม่ กลัวฟรีดได้ <laughs> ใครจะพกมา ก็มีแค่คิวคอนไปที่ติดอะกับ กับลาปาร์อะ อืม ไอตรงทีมนี้นี่แทบไม่ ไม่จัดเลยเลย แค่ยัดยัดเอาเนี่ย มาผมพร้อมแล้ว ปกติรอบแรกเขาไม่ค่อยเล่น อ๋อ ไออ่านข้อความซ้ำอีก ผมรักคลิปพี่มากๆ ขอบคุณมากครับ เออเออเออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมนี่หน่อย รอบนี้มันมันติใช่ป่ะ รอบหน้าจะเป็น Battle Royale และรอบต่อไปจะเป็น double สลับกันนะ อย่างละรอบ ผมว่ายังไงคนก็คงเล่นไม่หมด แต่อยากลอง double หรือไม่เอา double ดี ถ้าเล่น multi มันก็มันก็ได้เล่นเพิ่มอีกสองคน อืม ไม่เอา ไม่เอา double ดีกว่า ผมว่ามันช้า โอ้ ตัวใหม่จริงๆว่ะ คุณเจ้านี่ครับ คุณเจ้านี่อยู่ทีมผมแล้ว <laughs> เสร็จแน่นอน อืม ฝั่งเขาไม่มีตัวขู่เลยแฮะ โอเค ผมจะเลี่ยง เลี่ยงให้ได้มากที่สุด อ่ะพร้อมแล้ว ใครพอจะว่างช่วยเทปเปลี่ยนร่างโปเกมอนให้บ้าง เวลพร้อมแล้วเหลือแค่เปลี่ยนร่าง อ่ะ ใครว่างครับ รบกวนช่วยคุณสลันให้หน่อย ทำทีใหม่มาละ เอาเอามาลองเลย โอ้โห ลองมันตีมันอาจจะไม่ได้ผลหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ สี่คนอะ ได้ผลจริงๆต้องเล่นแบบ double ทีมหัวขาวว่าถ้าหัวม่วง <laughs> อะไรกันละกันละอะไร คิดว่าเราลงเหรอ อ๋อ พี่ครับถ้าผมแอปพี่ไปแล้วไม่เล่น พี่จะลบทิ้งไหม ก็มีความเป็นไปได้ว่าจะโดนลบทิ้ง ปกติผมจะดูไอ้ตรงข้างล่างว่าออนไลน์แค่ไหนอะ เอเลคิบูกับไฟก้อน อืม หมู หมูเจนห้า หมูไฟท่าต่อสู้ เมื่อกี้ไม่ดูมูฟเลย มีมูฟอะไรบ้างเนี่ย มันยังมีอยู่ท่าหนึ่งอ่ะ ผมถ้าเกิดเขาติดนี่แปลว่าเขาแบบ ค่อนข้างจะอินดี้เลย แต่ตัวส่วนใหญ่เขาไม่น่าจะติดกัน อ้าว Sucker Punch อ้าวทำไมอ่ะ Cross Chop ไฟก้อน ไฟก้อนทำอะไรครับ เรียกทราย โอ้ ลงทุนเลยเหรอ ทำไมไม่เอาตัวที่แบบลงมาปุ๊บเรียกทรายมาเลยล่ะ ยอมเสียไป turn หนึ่งนะเพื่อเรียกทรายอ่ะ ไอฮอสใส่ครับ โอเค เก็บได้หนึ่งตัว ลงทุนมาก เอาไฟก้อนมาเรียกทราย สวัสดีครับ หมูไฟตัวเล็ก <laughs> สเกลแบบ มันมันน่าจะเอาสเกลแบบตัวจริงๆเนอะ ไอ้นี่แบบมันย่อซะเล็กเลย ขนาดปลาวาฬอ่ะ ยังย่อแบบ โอ้เล็กจริงๆพี่ว่าเปลี่ยนสีผมแล้วหรืออืมเปลี่ยนบ้างเห็นมีคนใช้ผมขาวผมดำเยอะมากเลยรู้สึก ต้องแตกต่างบ้างให้เป็นจุดเด่นอะไรอย่างนี้ อืม เลเล่ สวัสดีครับ ไฟก้อนเรียกทรายแล้วยังไงต่อ อ่ะ เปลี่ยนพี่หมูออก ส่งฮัตซัมลงมา ซีมูฟเลย เฮ้ย ใส่เราใช่ป่ะ ดูแล้วน่า น่าจะใส่ผมอะ มาสเดียวผมจะรอดไหมเนี่ย นั่นไง ขอให้รอดเถิด <laughs> แต่อยู่ใน field พลังจิตด้วยอ่ะ เฮ้ย เหลือห้าว่ะ ไม่ตาย <laughs> เอ้าเวรกรรมไม่รอดอยู่ดี Earthquake ครับ อืม โอ้ตีเลเล่เลย เลเล่ไม่ เลเล่โดนฟรีเลยเนี่ยโดนไปเกือบครึ่งอ่ะ field พลังจิต อืม น่าเสียดายเรา เราช้า นี่เลย มาส่งพี่บ้องลงมา เซเลสเตียล่า รอตั้งแต่หนึ่งทุ่ม โห ไม่หนึ่งทุ่มผม render อยู่อะนานมากเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ผมไม่ว่างไง ผมเลยทำเผื่อไว้ อ่า ยังไงดี ฮัสซัมครับ แปลงร่าง Mega ครับ จะทำอะไรเอ่ย ผมเดาว่าเขาน่าจะไม่ตีนะ เลเล่ Protect อ่ะ Bullet Punch ยังไงล่ะ มันติด field field พลังจิต ดาโกใส่ครับ หลบได้ Heavy Slam ติด Protect อีก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใน turn นี้ สายต่อไปที่เลเล่คนเดียวครับ ฝั่งเราเป็นเหล็กครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นดิน ไม่โดนทราย อืม นี่ผมตีเลยแบบว่าบังคับให้เลเล่เปลี่ยนอะจะเปลี่ยนไหม <laughs> เอาเปลี่ยนเลเล่ออกแล้วครับ ส่งกาเบียสลงมา ดาโกใส่ ฮัตซัม จริงๆไม่น่าจะเข้านะ เพราะว่ามันโดนแค่ ศูนย์จุดห้า เพราะเขาเป็นธาตุเหล็ก อ่ะโดนลด Special Attack ไป Swords Dance ตีไม่ได้ก็ Swords Dance เล่น Heavy Slam ครับ ใส่ไปที่กาเบียส อืม โอ้ลดไปครึ่งหนึ่งเนี่ย สวัสดีฮะ Lightning Battle ทำอะไรได้ครับพี่ ก็ลงเล่นออนไลน์ครับ ก็ลงถ้าเกิดเหมือนเล่นเกม MOBA อย่างเงี้ย จะมีพวก เอ็ม อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไต่ไปเรื่อยๆครับ Slendy Tubby เกมอะไรอ่ะ ดูจากชื่อแล้วมันไม่น่าจะเป็นเกมที่จะสนุกสนานเท่าไหร่ อ่า สวัสดีครับ อ๋อ นี่รอบที่หนึ่งครับ เพิ่งรอบแรกเอง พรุ่งนี้มีถ่ายทอดสดบรรยากาศงานไหมครับ คงไม่มีครับ คือผมเป็นคนแข่ง ผมคงไม่มีเวลาไปถ่ายอ่ะ <laughs> กาเบียโปรเทค เมกานี่ว่า Earthquake ผมแนะนำแล้วไฟก้อน เปลี่ยนตัวเลย เหมือนกับว่าจะเก็บฮัตซัมให้ได้อะ นี่เล่นใส่มิกใช่ไหมเนี่ย ไฟก้อนเนี่ย เห็นยิงดาโกแล้วมี Earthquake ด้วย อืม ต่างคนต่างลุม อ่ะ ตายหมดแล้ว จริงๆ ไฟก้อนไม่อยู่ในสายตาผมเลยเนี่ย ตี ตีฝั่งของกาเบียให้ตายไปก่อนก็ได้ เพราะจะฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้ไฟก้อนเนี่ย <laughs> นี่คือ นี่คือผมบอกให้เปลี่ยนตัวนะ ไม่งั้น ไม่งั้นผมว่าทีม ทีมของอีกฝั่งหนึ่งอาจจะลำบาก อ่า Protect Earthquake ไม่โดนใครเลยครับ ไฟก้อนมี Levitate ลอยอยู่ไม่โดนธาตุดิน ไฟก้อน Sand Stream ต่อ เดี๋ยวนะ ผมอยากรู้ว่าอีกสองตัวที่เขาพกมาเนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่มันต้องพึ่ง พึ่งทรายหรือเปล่า Heavy Slam อืม ไม่ตาย เมื่อกี้เราใส่ตอนที่มันยังไม่ไป Mega เราไปตั้งครึ่งหนึ่งอะกระตุกใช่ไหม ได้ได้ ของเราไม่กระตุก แต่ค้างเป็นบางช่วง อืม เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งอ้าว ล้มไปแล้วครับ ไฟก้อน Earthquake ต่อไป โอ้ฮัตซัมนี่ยืนนานมากเลยนะเนี่ย กว่าจะล้มอ่ะ โอเค ตอนนี้ ตอนนี้ฝั่งของฟูเฟนเตอร์เหลือแค่เลเล่ตัวเดียวนะ กระตุกใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยว จบตอนนี้ เดี๋ยวผมรีเน็ตแป๊บหนึ่งแล้วกัน ในที่สุดก็ได้เล่นก็ได้แผ่นแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์เนื้อเรื่องก่อนเดี๋ยวมาสู้ด้วย โอเคได้เลยครับ รู้สึกว่าจะมี เอฟ ซี อยู่นะ คุณดิมบี้เนี่ย ไม่ไม่คือก่อนหน้านี้ผมรีเน็ตมาก่อนแล้วรอบหนึ่ง แต่ทีเนี้ยผมคิดว่าน้องสาวผมนี่แหละคงใช้เน็ต ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะเขาเขาคงน่าจะดูดูอะไรสักอย่าง นั่นซิลเวอรี่ธาตุอะไรครับเนี่ย ลืมจิ้มดูเลย มาทันไหมครับ โอเค ออกกระตุกบ่อยใช่ไหม ได้ได้ อืม โอ้ ตอนนี้ Surf อืม ใส่ Surf มาด้วยเฮ้ย อ่ะ เจอทรายกับ Earthquake ก็เพลียแล้ว <laughs> สวัสดีครับ อันนี้เพิ่งรอบแรกเองครับ ตอนนี้ผมปรับ bitrate ลง สามร้อย ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ดีขึ้น เดี๋ยวผมจะไปรีเน็ต อ่ะ ตอนนี้เราก็ลุมแล้วนะครับ อืม เป็นธาตุ ธาตุเหล็ก โอเค มีธาตุอะไรบ้างครับเนี่ย อ่ะ Protect โอ้ multi-attack เลยเฮ้ย สรุปเล่น เล่นใส่มิกเหรอ มีทั้ง Surf มีทั้ง multi-attack เลยอะ ดีขึ้นนะครับ ไม่ค่อยกระตุก โอเค ได้ได้ ดีขึ้นใช่ไหม อ่ะ ซีมูฟน้ำแข็ง ซับซีโร่ จะเข้าไหมอ่ะ ยังมีกระตุกอยู่ใช่ไหม อยากได้แว่นจากหน้าปกคลิปจัง <laughs> โอ้ จะแรงไหม อืม ใช้ได้อยู่นะ แต่ผมว่าอันนี้ไม่รอดแน่นอนอ่ะ โอ้ดับเลยครับ อ่ะ เฮฟวี่สแลมไป จะแรงไหม อืม โอ้ ใช้ได้อยู่ แล้วก็ดูดเลือดอีกทีนึง น่าจะตายนะ โอเค เขาเหลือตัวหนึ่ง เออ ใช่ น่า น่า น่าจะเดสนี้ไป อ้าว เสร็จเลยครับ คิวคอนอย่างนี้ ตะกี้ผมยังงงอยู่ว่า เรียกทรายมาทำไม จริงๆมันไม่ช่วยเลยนะ เพราะว่า มันจะช่วยแค่เฉพาะโปเกมอนที่เป็นธาตุหินใช่ไหม ที่มันจะเพิ่ม Special Def ให้อะ ธาตุเหล็กกับดินไม่ช่วย ผมเข้าใจถูกปะ เรื่องของสภาพอากาศ สวัสดีครับ ติดแข็ง โอ้โห แม่งมียังแช่ยังจะแช่งอีกอ่ะเนี่ย โปรเทค ไม่ต้องยื้อหรอก <laughs> มันจบแล้ว โอเค ส่งของส่งของแค่หิน อืม ยกเว้นว่าเขาจะมีแผนสูงกว่านี้ก็คือ เรียกสายมาเพื่อต่อพวกที่มีแซดอะ พี่ครับอย่า live บ่อยครับ ดูไม่ทัน <laughs> โอเค จี จี ครับรอบนี้ ถ้าติดแข่งนี้ติด ปกติคลิปเลย เอ้ย ยัง ยังไม่ได้ ต้องดูก่อนว่า ที่เล่นมาของวันนี้มีอะไรเด็ดสุด <laughs> อืม อ่ะ ก่อนที่ ก่อนที่ผมจะ จะไปรีเน็ต ถามก่อนว่าตอนนี้กระตุกหรือเปล่า ถ้ากระตุกผมจะไปรี เอา เอา เอาเฉพาะตอนนี้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมปรับ bitrate ให้มันน้อยลง อ่าคุณบิวบอกไม่ ตก อ่ายังไง ไม่นะ ตก อะไรวะ <laughs> ขออีก ขออีก กระตุก เอาโอเคได้ กระตุก ตกลงเป็นกระตุกนะ บางพังบางครั้งเป็นพักๆใช่ไหม โอเค งั้น เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับ แล้วเจอกันอีกประมาณเท่าไหร่กันดี สามถึงห้านาทีอ่ะ เดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมมา